ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากสอบถามลูกค้านิดนึงครับว่าหลังจากที่เราตรวจสอบบ้านเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้ามีความมั่นใจในคุณภาพบ้านมากขึ้นไหมครับหรือยังกังวลในเรื่องไหนอยู่ไหม
ก็มั่นใจมากขึ้นอะมั่นใจว่าตรวจเองอะค่ะก็ก็จะพบปัญหาที่มันค่อนข้างที่จะหนักด้วยถ้าตรวจเองเนี่ย
อืม
ก็คิดว่าน่าจะปวดหัวนะ หลังจากที่ทำใช่หลังจากที่เข้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะเอาไม่อยู่
อืมก็ดีค่ะ
<laughs> แต่ทีนี้เราก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างเนาะ
ใช
มันไม่เย่อะนะแต่มันหนัก มันไม่เยอะแต่มันหนักแต่แก้ไขได้ก็เดี๋ยวคราวหน้าก็อย่างที่บอกเนาะขอความร่วมมือเขาอย่าเพิ่งปิด
ค่ะได้
ขอมาดูก่อนย้ำเยอะๆเลยครับ
ค่ะ
หลังจากที่พีโฮมเนี่ยเข้ามาให้บริการเนี่ยครับลูกค้ารู้สึกมีความประทับใจกับทีมงานยังไงบ้างเอ่ย
ก็อย่างแรกก็คือเป็นกันเองอะค่ะแล้วก็ให้ข้อมูลที่ค่อนข้างที่เป็นประโยชน์อะค่ะทำให้เราแบบว่า บางอย่างก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยอย่างภายในบ้านอย่างเงี้ยพวกความปลอดภัยก็ให้ความรู้ดีแล้วก็ในเรื่องของ การ ผ่อนเรื่องของ อะไรอะ
ไฟแนนซ์
ไฟแนนซ์ใช่ใช่ไฟแนนซ์นะคะ
อืม
ก็มีความรู้เพิ่มมากขึ้นด้วยประหยัดเงินทำให้เรื่องของประหยัดเงินได้ดีขึ้น
อืม ระยะเวลาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ก็คือ
เราได้แบบ manage ได้ง่ายอ่ะ
อืม
ว่าการวางแผนการเงินเรา เนาะในแต่ละช่วงของเรา
ใช่ใช่ค่ะใช่
เป้าหมายเราชัดขึ้น
ใช่ค่ะปกแค่นี้อะไรเงี้ยเราก็จะลดการผ่อนลงไปได้อีกเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็ดีค่ะ
อืม ไม่จำเป็นต้องเชื่อแบงก์อย่างเดียวอะนะไม่ต้องอยู่แค่ขั้นต่ำอ่ะ
ค่ะใช่
เราหนีขั้นต่ำขึ้นมาได้เรามีเวของเราได้
ใช่ใช่ อืมค่ะ
เพราะเหตุใดลูกค้าถึงเลือกใช้บริการของพีโฮมครับ
เออจริงๆต้องยอมรับว่าก็คือเปิดพอรู้ว่าซื้อบ้านเราก็เลยเดี๋ยวจะต้องตรวจรับก็เลยก็ลองหาใน Facebook อะค่ะเออแล้วก็ดูจากที่เขารีวิวด้วย
อือฮึอือฮึ
ก็
อืม
ก็คิดว่าเออก็น่าจะดีเพราะว่าลูกส่วนใหญ่จะลูกค้าเขาจะค่อนข้างที่จะชมก็เลย ติดต่อไปค่ะ
ที่ดูรีวิวก็คือเหมือนที่เราคุยแบบนี้ไหมเหมือนที่เรากำลังนั่งคุยแบบนี้ไหม
ไม่ได้ดูตรงนั้นค่ะจะดูแค่ก็คือเป็นภาพแล้วก็รายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม เอาที่เขา ครับ
เออบางอย่างก็คือมัน ก็มันก็มีบ้างอะค่ะที่เป็น YouTube ด้วยที่สัมภาษณ์แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะดูเป็นภาพแล้วก็ดูว่าโครงการไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ หลักๆก็ประมาณนี้ค่ะ
ก็เลยพอเห็นแล้วก็ มั่นใจขึ้นทีมนี้น่าจะโอเคเนาะแต่พอมาได้มาสัมผัสจริงๆได้มา
ค่ะ
เรียกผมมาใช้บริการเนี่ย สมคำล่ำลือไหมที่เขาว่ากัน ว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้
อืม ก็ให้ข้อมูลเนี่ยค่อนข้างละเอียดอะค่ะเออแล้วก็ซึ่งข้อมูลเนี้ยก็คือมันเป็นประโยชน์กับเราด้วยอะไรเงี้ยในอนาคตแบบว่า ซึ่งค่อนข้างที่จะแบบอย่างก็คือจะไฟท์ให้แบบพวกช่างอะไรเงี้ยในการทำซ่อมอะไรเงี้ยถ้าในมองมุมมองของตัวเองก็คืออาจจะไฟท์ให้เขาได้ไม่เท่านี้ นี่ก็ต้องยอมรับว่าดีมาก ดี
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ราคาตรวจสอบบ้านเนี่ยครับเมื่อเทียบกับ บริการที่ลูกค้าได้รับเนาะลูกค้ารู้สึกว่ามันเหมาะสมไหมครับ
ถ้าใน ณตอนเนี้ยก็คือก็ค่อนข้างเหมาะสมอะค่ะอืม เพราะถ้าคิดแล้วถ้าสมมุติเราตรวจเองประหยัดเองอย่างเงี้ยมันถ้าเราอะตรวจไม่ละเอียดเพียงพอ มันก็อาจจะทำให้แบบพอเข้าไปอยู่แล้วอะน่าจะเสียเยอะกว่านี้
อืม
อืมคุ้มกว่าอันถ้าจ้างตรวจน่าจะคุ้มกว่า
ทีเนี้ยครับอยากให้ลูกค้าฝากบอกคนที่กำลังดูอยู่หรือคนที่กำลังตัดสินใจซื้อบ้านนะครับไม่ได้พูดเพื่อให้มาใช้บริการผมนะใช้ใครก็ได้ขอแค่ให้เขามีความรู้จริงๆอะเนาะเข้าไปตรวจสอบถ้าลูกค้าอยากให้ลูกค้าแนะนำเนี่ยครับอยากจะบอก กลุ่มคนเหล่านี้ว่าควรตรวจเองหรือไปจ้างตรวจดีกว่า
โอ้ย จ้างตรวจดีกว่าค่ะอืม แล้วเราก็จะรู้นะคะว่าเวลาเราจ้างตรวจอะเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่ แต่ถ้าสมมุติว่าเราตรวจเองแล้วเราไม่ได้เจอสิ่งที่ผิดพลาดเนี่ยอย่างบ้านหลังเนี้ยก็คือเรื่องของแบบ
อืม
เรื่องของห้องน้ำใช่เลยถ้าเราประหยัดตรงเนี้ยวันหนึ่งที่เราเข้ามาอยู่เราอาจจะต้องแบบทุบหลังบ้านทุบอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
สุขาภิบาลอ่าฮะครับ อืม
เยอะมาก <laughs> อันนี้ยอมรับ <laughs> เลยค่ะ
ใช่ใช่อันนี้เห็นด้วยเลย อืม แล้วก็เรื่องเครื่องไม้เครื่องมือเราตรวจเองเราอาจจะไม่ละเอียดเนาะ
ใช่ค่ะจริงๆก็ดูตอนแรกก่อนที่จะมาก็คือดูก่อนเรียบร้อยแล้วว่าอ๋อตรงนี้นี้นี้แต่สุดท้ายแล้วแบบเออ
อืม
ไอสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วมันจุดที่เสียที่สุดอะเราก็ไม่รู้เลย
อืม
อืมไม่รู้มากๆอืมใช
พอเข้ามาตรวจก็เซอร์ไพรส์เลย ดีดีไม่รับบ้านก่อน
่ อืม
<laughs> โอเคก็วันนี้ขอบคุณลูกค้ามากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ คุณเช่นกันค่ะ